สนับสนุนโดย
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาคุยกันในเรื่องสบายๆกันบ้างเขาบอกว่าคนที่ไม่เคยทำนะไม่เคยทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยเขาจะเข้าใจบอกว่าโอ้คนทำ Giffarine นี่สงสัยต้องเหนื่อยทุกวันอาทิตย์หนึ่งจันทร์ถึงอาทิตย์คงไม่ได้หยุดคงไม่ได้พักผ่อนนะและจะเอาเวลาที่ไหนเวลาส่วนตัวก็หายเวลาพักผ่อนก็น้อยโอ้เขาพูดกันไปสารพัดพี่เคยได้ยินความกังวลใจไหมอันนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะแต่เป็นความกังวลใจของคนที่ยังไม่เคยทำเคยได้ยินไหมฮะ
ค่ะ
และเอาจริงพอพี่มาสัมผัสแล้วเรามีวันสบายๆบ้างไหมฮะ
จริงๆพี่จะบอกว่าพี่เหนื่อยแค่ช่วงหกเดือนแรกเองนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาทุกวันพี่สบายหมดนะ แต่ด้วยความที่อย่างอย่างที่พี่บอกว่าพี่เหนื่อยแค่หกเดือนแรกคือตอนนั้นมันเริ่มต้นลองทำใช่ไหมคะ แล้วพี่ยังทำงานอยู่
ครับ
พี่ต้องใช้เวลาวันละหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ เพื่อจะมาทำอีกอาชีพหนึ่ง
อืม
ซึ่งพี่คิดว่าถ้าคนหนึ่งคนจะเพิ่มธุรกิจอีกสักหนึ่งธุรกิจจากเดิมเนี่ย คุณใช้วันละชั่วโมงอะมันไม่พอ แต่พี่สามารถเอาหนึ่งชั่วโมงอะมาทำ
อืม
Giffarine ได้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บ เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่า Giffarine เนี่ยมันเป็นรายได้ที่แน่นอนอย่างเงี้ย ก็เราลงมาทำเต็มตัว พอลงมาทำเต็มตัวปุ๊บ
อืม
ก็พูดง่ายๆว่ามันเป็นงานที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นถ้าภาพของคนที่มองกลับมาเหมือนเหมือนที่อาจารย์พูดอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เป็นภาพที่คือคนจะมองแฟนพี่นะคะ แล้วก็จะบอกว่าแฟนพี่อ่ะพี่หมูเขาชื่อพี่หมู
อืม ฮะ
เหนื่อยทุกวันเลยแต่คือในความเหนื่อยของเขาในคนมองเข้ามาคือพี่หมูเขาจะ
อืม
service ค่ะ เขาจะวิ่งเป็น Delivery เองแล้วก็มีความรู้สึกว่าความสุขใจของเขาคือ
อืม อืม
การที่ลูกค้าได้ใช้สินค้าทันใจทันเวลา
อืมครับ
แต่คนมองว่าพี่หมูเหมือนเหนื่อย แต่ถ้าถามเราสองคนนะคะ เรามีความสุขค่ะทุกวันนี้เราไม่ต้องรีบไปตอกบัตรแปดโมงเช้าค่ะ
อ่า คนที่เหนื่อยนี่คือคนที่ไม่มีใครให้ไปส่งของมากกว่านะ
<laughs>
<laughs> ถ้าพูดถึงการทำการค้าในทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
สมมติว่ามีร้านที่หนึ่งโอ้โหเจ้าของร้านเนี่ยต้องคอยส่งของลูกค้าเข้าลูกค้าออกออเดอร์ตลอดเวลากับอีกร้านหนึ่งไม่เหนื่อยเลยนั่งมองของแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปส่งใครไม่มีใครสั่งผมว่าคนอยากอยากเป็นแบบแรกมากกว่านะ
ใช่ค่ะ แล้วแฟนพี่ก็พูดอย่างนี้เขาบอกว่าเตงลองคิดดูสิ เนี่ยร้านส่งน้ำอ่ะเขาต้องหิ้วน้ำถังหนึ่งต้องกี่ลิตรใช่ไหมคะ แล้วเขาได้ถังละกี่บาทไม่รู้
อืม
เขาหนักนะ
อืม
เขาเหนื่อย แต่เขายังมีความสุขที่วิ่งไปส่งเพราะลูกค้าได้ดื่มน้ำใช่ไหมคะเขาไปทันเวลาลูกค้าได้น้ำ
ครับ
คนส่งก็ได้เงิน แล้วก็ได้ความสุขใจ
อืม
เราหิ้วยาสีฟันเบาๆเอง
ครับ
ในความรู้สึกคือพี่หมูสุขใจที่ได้ service แต่เราเข้าใจว่างานของเราคือมันเป็นงานที่เวลาเราพักคนอื่นไม่เห็น
ครับ อืม
อย่างเช่น เช้ามาเนี่ยเหมือนที่บอกเราไม่ได้ไปตอกบัตรแปดโมงเช้าไงคะเช้ามายังทำอะไรสบายๆอยู่ที่บ้านได้
ครับ
เราสามารถไปส่งลูกเองได้ ขับรถไปเสร็จแล้วยังมีเวลาแวะคุยกับเพื่อนคนนั้นคนนี้เราได้พักทั้งวันอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืมเวลาเราพักคนอื่นไม่เห็นนะฮะ <laughs> บอกนะครับแล้วแล้วเราเราจัดสรรเวลายังไงเช่นตื่นนอนทำงานพักผ่อนเที่ยวแต่ละวันกับแต่ละสัปดาห์เนี่ยเรามีการจัดสรรให้มันลงตัวยังไงฮะทั้งเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัว
ใช่ค่ะ คือในในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าจันทร์ถึงเสาร์เลยเนี่ยก็จะเป็นวัน Giffarine อยู่แล้วค่ะคือก็สอดคล้องกับชีวิตประจำวันเช้าส่งลูกแล้วก็ทำงานค่ะ
ครับ
เย็นก็คือถ้ามี meeting บ้างก็อาจจะต้องไปทำ house meeting กับลูกทีมแต่ว่าที่บ้านเนี่ยลูกเขาเริ่มโตแล้วเขาก็จะรู้ว่าอันนี้คืองานของครอบครัว
ครับ
ถ้าเป็นวันเสาร์เขาก็จะไปช่วยเราแต่วันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นวันครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราพวกเราจะไปโบสถ์กันเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยวันเบาๆของพวกเราก็คือเป็นวันที่พวกเราไปทำกิจกรรมที่ได้ประโยชน์กับศาสนาด้วย
อา ครับ
พอเช้าวันอาทิตย์พี่ก็จะไปโบสถ์ก็ไปทำปฏิบัติกิจศาสนาศาสนกิจนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นช่วงบ่ายถ้าพอจะมีเวลาบ้างหรือเราตกลงกันแล้วในครอบครัวว่าวันนี้เราจะไปเที่ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมญาติวันนี้เราจะไปอะไรมันก็ไปอะค่ะ
อืม
นอกจากว่าบางสัปดาห์ที่มันมีงานด่วนเข้ามาเราก็จะคุยกันว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้นะลูกมันมี walk มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็พาครอบครัวไปได้ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆลูกก็ซึมซับกับงานเพราะว่าก็จะพูดเขาตลอดว่าอันนี้เป็นกิจการของเรานะลูก
อืม ครับ
หนูต้องยังไงหนูเอาไม่เอาเงินก็ต้องเข้ากระเป๋าหนูอะ <laughs> เพราะฉะนั้นลูกก็จะรู้ว่านี่คืองานของที่บ้าน
<chuckles> ครับ
เขาก็จะเขาก็ happy นะคะมีความสุขเหมือนกับเขาได้คลุกคลีกันมาเพราะฉะนั้นคือเขามีความรู้สึกว่างานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนที่เตี่ยกับแม่เคยทำเมื่อก่อนเนี่ยเตี่ยแม่ทำงานประจำก็คือไม่มีเวลาที่จะมาอยู่กันอย่างเงี้ยตลอด
ครับ ครับ
คนโตก็ไปอยู่ประจำคนเล็กก็จ้างเขาเลี้ยง
อืม
พอมาค้าขายก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันคือไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ตอนทำ Giffarine นะคะยังไงถ้าเกิดลูกไม่ได้ไปโรงเรียนก็ขึ้นรถไปด้วยกันค่ะ
อืม นี่ก็คือเหมือนกับความเหนียวแน่นของครอบครัวเนี่ยกลับมีมากขึ้นด้วยซ้ำ
ก็เป็น ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับว่า เอ้า จะเอาเวลาที่ไหน ในทางตรงกันข้ามกลับได้มีเวลามากขึ้น อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ใช่
แล้วก็ทุกอย่างอยู่ที่การจัดสรรนะครับว่าเราจะเอาเวลาที่มีอยู่ไปทำอะไร พูดถึงเรื่องของรางวัลชีวิต พี่คิดว่าตั้งแต่ทำมา พี่ได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองไปแล้วบ้าง
ถ้าพูดถึงว่าให้กับตัวเองเลยจริงๆแบบตัวเองให้เนี่ยนะคือช่วงที่เราเข้ามามันมีปัญหาครอบครัวคือเรื่องปัญภาวะหนี้สิน
อืม ครับ
ก็พยายามที่คิดว่าจะไม่ไปซื้ออะไรที่มันจะมาให้รางวัลกับตัวเองมากมายใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าอยู่ที่ Giffarine ได้รางวัลชีวิตเยอะมากค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราไม่เคยได้รับจากที่อยู่ที่อื่นอย่างเช่นการไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ย
อืม
ไม่เคยเลยค่ะแต่ไปอยู่ที่
ครับ
Giffarine ไปทุกปีเลยค่ะไปจนเกี่ยงกันแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะนี่คือเป็นรางวัลชีวิตที่เราไม่ต้องควักเงินของเราเองมาไงคะ
<laughs> ครับ
คือบริษัทให้แล้วค่ะ
ครับ
กับเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้อย่าง sales contest อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นรางวัลชีวิตที่ทำให้เราค้นพบว่าเฮ้ยตัวเรายังมีศักยภาพอยู่นะ
ครับ
คนเราถ้ารู้จักพัฒนาอันนี้เป็นรางวัลชีวิตค่ะเป็นความภูมิใจที่เราได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรื่องที่รางวัลซื้อให้กับตัวเองเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มต้นทำตอนคุณสมคิดมาเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ
คือเริ่มมาคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราทำเนี่ยเราน่าจะให้ตัวเองมั้งนะใช่แล้วก็คือคุณสมคิดบอกว่าถ้าอยากได้อะไรไม่ใช่อยู่ๆก็ควักเงินไปซื้อไปชี้ไว้ก่อนแล้วก็ตั้งเป้า
บ้างบ้าง ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดิฉันอยากจะแข่งแฟนตาสติกเนี่ยดิฉันก็จะคิดอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้จะทำแสนหนึ่งนี้จะทำเก้าหมื่นเดี๋ยวสี่พันสองถึงจะไปซื้ออะไรที่อยากได้
อืม อืม ครับ
ค่ะก็คือเนี่ยจะมาให้รางวัลชีวิตกลับไปตรงนี้ค่ะคือเอาเอาเป้าหมาย มากระตุ้นแล้วก็ค่อยมาให้รางวัลตัวเอง
ครับก็ถือว่าเป็นหลักการที่ที่นิยมใช้กัน
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าทำงานปั๊บต้องมีจุดคืนกำไรให้ตัวเอง
ค่ะ
อ่าคืนกำไรให้ตัวเองก็คือการแสวงหาในสิ่งที่เหมาะสม และก็ทำให้เรามีแรง เขาบอกทันทีที่ได้รางวัลชีวิตมาชิ้นหนึ่งเนี่ย มันจะเหมือนต่อพลังให้เราเนี่ยเดินต่อไปได้
ค่ะ ทำให้เรามีแรงมากขึ้น
<laughs> อีกหลายปีนะฮะ อีกหลายปี
ค่ะ
คนไทยก็เป็นคนที่มี character คือมีลักษณะเฉพาะตัว พี่มองว่าคนไทยเนี่ยมีความเหมาะสมกับงานเครือข่ายยังไง
ถ้าพูดถึงว่างานเครือข่ายนะพี่ว่านะเอ่อแทบทุกงานอ่ะมันต้องเป็นเครือข่ายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ในสมัยนี้นะคะแต่ถามว่าคนไทยเหมาะยังไงเนี่ยพี่ว่าด้วยว่าคนไทยเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี
ครับ
เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมีอัธยาศัยดีเพราะฉะนั้นพี่ว่างานเครือข่ายเป็นงานที่ต้องพบปะกับผู้คน
อืม
และถ้าเกิดใครที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบพูดจาชอบคุยกับคนเนี่ยพี่ว่าเหมาะกับงานนี้มากเพราะมันเป็นงานที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันตัวเองแล้วก็สามารถพูดคุยจากที่เราถามว่าทุกวันเนี้ยถ้าคุณไม่คุยเรื่องเครือข่ายหรือไม่คุยเรื่อง
ครับ
Giffarine อะ
ครับ
ก็คุยอยู่แล้วค่ะแต่มันไม่ได้เงินเข้ามาในกระเป๋าไงคะ
อืม ครับ
แต่วันนี้ถ้าเราเปลี่ยนหัวเรื่องหัวข้อของการคุยมาคุยในเรื่องราวที่มันเป็นประโยชน์ทั้งกับเพื่อนเราและกับตัวเราด้วยแล้วก็มีรายได้เข้ามาด้วยพี่ว่า Giffarine เนี่ยค่ะเหมาะสำหรับคนไทยที่สุดเลย
ครับ แล้วในแง่ของการพัฒนาตัวเอง เขาบอกคนเราแม้เติบโตมากขึ้นเนี่ย ก็ยังคงต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่ล้นแก้วอยู่ตลอดเวลา พี่ปริศนามีแนวทางในการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างฮะ
เอ่อพี่จะคิดว่าตัวเองเป็น gold star อยู่ตลอด
อืม
ตอนที่พี่เริ่มเข้ามายังไงเนี่ยพี่ก็จะพยายามที่จะมีข้อมูลนะคะ
ครับ
เรื่องเรื่องราวอะไรที่เข้ามาใหม่ๆด้วยความที่เป็นคนชอบอ่านค่ะ
ครับ
ก็จะอ่านทุกอย่างแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์เส้นขอบฟ้าพูดง่ายๆว่าเส้นขอบฟ้านี่จะอ่านแทบทุกหน้ายกเว้นข้างหลังที่ประดับเข็มที่จะไม่ได้อ่านนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะพี่ว่าการอ่านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองทำให้เราเปิดโลกเพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาเพื่อการบริหารจัดการคุณหมอบอกว่า
อืม <laughs> ครับ
Giffarine จะเปิดเป็นสถาบันสอนนักธุรกิจใช่ไหมคะจะเป็นโรงเรียนพี่ว่าเนี่ยถูกต้องที่สุดพี่อยู่ตรงนี้เจ็ดปีเนี่ยพี่เรียนรู้อะไรเยอะมากเพราะฉะนั้นพี่บอกว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยหนึ่งเกิดจากการอ่านสองเกิดจากการที่เราทำงานภาคสนามทุกวันทักษะที่เราออกไปทำทุกวันเนี่ยคือการพัฒนาตัวเอง
ครับ อืม ครับ
สามก็คือการฝึกซ้อมอย่างเช่นสมมุติว่าพี่จะพูดเรื่องผลิตภัณฑ์อะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยบางครั้งเวลาเราไปถึงปุ๊บถ้าเราไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรไปถึงมันพูดไม่ออกมันนึกไม่ได้ค่ะก็จะมีการซ้อมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะตลอดหรือแม้การจะการจะจัด
ครับ ครับ อืม
House Meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะซ้อมทั้งตัวเองแล้วก็พัฒนาทีมงานไปด้วยในการที่ทำ House Meeting พี่ก็ฝึกกันค่ะ
อืม ถือว่าใช้ชีวิตไปท่ามกลางแบบฝึกหัด
ค่ะ
อ่า คือถือโอกาสว่าทำจริงด้วย ฝึกด้วย แล้วก็แก้ไขไปเพื่อให้อนาคตมันดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าการเป็นคนมี กำลังใจที่ดีประกอบกับการเป็นคนรักการเรียนรู้เนี่ยถือว่าเป็นสอง keyword สำคัญนะ
ค่ะ
ในการที่จะทำให้คนที่ไม่มีพื้นฐานหรือประสบการณ์ทางธุรกิจไปต่อได้ที่สำคัญนะครับพี่ปริศนากำลังสะท้อนให้เห็นว่าถ้าเราเองเนี่ยทำในสิ่งที่เราสนใจและทำในสิ่งที่เราชอบเรามักจะทำมันได้ดีเสมอนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงได้รับฟังข้อคิดดีๆจากพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วครั้งหน้าแรงบันดาลใจจากรายการของเราจะมาจากแขกรับเชิญท่านไหนต้องติดตามกันนะครับแต่วันนี้ผมพร้อมทั้งพี่ปริศนาต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ